ข้อ 19 นะครับ โจทย์บอกว่าเรามีปัญหาเรื่องตำแหน่งนะครับ อนุภาค ที่เวลาทีใดๆนะครับ มีค่าเป็นฟังก์ชันตามสมการนี้คือ x เท่ากับ 5t กำลัง3บวก 5t กำลัง2บวก1ให้หาความเร็วขณะใดขณะหนึ่ง ก็จาก vt เท่ากับ dx by dt เราก็หาอนุพันธ์อันนี้เนาะ diff 5t กำลัง3ได้ 15t กำลัง2 diff 5t กำลัง2ได้ 10t diff 1ได้0นั้นคุณได้ความเร็วออกมาเป็นสมการนี้ ความเร็วขณะใดขณะหนึ่งเป็นฟังก์ชันกับเวลา อันนี้ตรงไปตรงมานะ ไม่มีอะไรซับซ้อน หาความเร่ง ความเร่งก็คือ dv by dt นั้นคุณก็เอาสมการความเร็วในข้อเมื่อกี้มา diff 15t กำลัง2ก็ได้ 30t diff 10t ก็ได้ 10 หน่วยเป็นเมตร per sec square อันนี้ก็คือฟังก์ชันของความเร่งขณะใดขณะหนึ่ง โอเคไหมซับซ้อนขึ้น หาได้ไหม ก็แค่เหมือนเดิมนะ ความเร็วก็ไป diff ก็ได้ฟังก์ชันความเร็วออกมา ความเร่งก็ diff ฟังก์ชันของความเร็ว คุณก็ได้สมการความเร่งออกมา สำคัญหน่วย อย่าลืมหน่วย